กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะสบายดีพี่น้องสุขุสุขคนได้พี่น้องเด้อตอนนี้บ่าวคำจุนกายอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เนาะพี่น้องเนาะก็คือสถานีอนุสาวรีย์เด้อพี่น้องเด้อซึ่งมื้อนี้บ่าวคำจุนจะพามาเดินชมบรรยากาศพามาเที่ยวที่อ่าแถวบริเวณอนุสาวรีย์เนาะพี่น้องเนาะแถวเกาะพญาไทแถวเกาะราชวิถีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมื้อนี้มาชมกันพี่น้องช่วงกลางวันเนาะวังก่อนบ่าวคำจุนถ่ายเมื่ออ่ามื้อก่อนเนาะถ่ายกลางคืนมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องพามาชมบรรยากาศล่าสุดที่อนุสาวรีย์เนาะพี่น้องเนาะฝั่งด้านนี้ก็คือโรงพยาบาลราชวิถีเนาะพี่น้องเนาะนี่ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นนี่นะพี่น้องแถวนี้คือแบบสวยงามเนาะไปเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาลงจากสถานีเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เพิ่นมาใช้บริการกันหลายนะพี่น้องสถานีนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นสถานีที่ใกล้กับโรงพยาบาลเนาะชานชาลาอนุสาวรีย์เนาะแต่ว่าสถานีรถไฟแต่ละสถานีนี่เพิ่นบ่ค่อยมีอ่าบันไดเลื่อนลงนะพี่น้องส่วนหลาย <laughs> มีแต่บันไดเลื่อนขึ้นเนาะสถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีอ่าพญาไทเนาะพี่น้องเนาะเป็นจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า Airport Link เนาะเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ออกมาจากอ่าสถานีรถไฟแล้วเนาะอันนี้คือเพิ่นเฮ็ดทางสกายวอล์กเชื่อมต่อไปโน่นเลยนะพี่น้องเกาะพญาไทเกาะราชวิถีเนาะแถวนี้ตรงข้างล่างเนี่ยเพิ่นก็จะเฮ็ดทางเท้าใหม่หมดแล้วนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่าวจุนให้เบิ่งเนาะฝั่งซ้ายมือฝั่งโน้นเพิ่นเฮ็ดใหม่เบิดแล้วเด้อทางเท้าใหม่แถวถนนพญาไทเนาะนี่ เพิ่นเฮ็ดสกายวอล์กที่สามารถลงจากรถไฟฟ้าแล้วก็สามารถเดินไป อ่า โรงพยาบาลได้เลยเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นสร้างแบบสกายวอล์กให้ มาใช้บริการโรงพยาบาลง่ายขึ้นเนาะ นี่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดสกายวอล์ก ไปทางนี้เลยเนาะลง ตรงจุดนี้เพิ่นมาถ่ายรูปกันหลายนะ เพราะว่าได้วิวสวยเนาะกับอนุสาวรีย์ บ่พี่น้องฝั่งแถวนี้ตั้งแต่อนุสาวรีย์ไปจนถึง อ่า แยกพญาไทเนาะนี่เพิ่นเฮ็ดทางเท้าใหม่หมดแล้วเด้อ แต่ว่าบางจุดยังบ่ทันเคยถ่ายนะส่วนนี้ โอ้ยยาวถึงโน่นเลย ไป ตรงอ่าสกายวอล์กทางเดินเนี่ยเพิ่นจะปลูกต้นไม้แบบนี้นะพี่น้องสวยงามมากเห็นปะ สวยมากนะ คุณเนาะ ตรงด้านหน้าของบาวจุนโน่นพี่น้องเป็นโรงพยาบาลราชวิถีเนาะเพิ่นเฮ็ดใหม่อีกตึกหนึ่งนะพี่น้องซึ่งว่าปีนะเพิ่นก็เฮ็ดตึก อันนั้นเปิดให้บริการแล้วเนาะซึ่งเพิ่นสร้างใหม่เพิ่นสร้างใหม่อีกตึกหนึ่งพี่น้องเอ้ย คือแป๊บเดียวสร้างสองตึกสามตึกแล้ว เมื่อนี้เพิ่นก็มีงานเนาะแต่ว่าบามจุนมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย นี่เนาะเพิ่นจะมีงานอยู่ตรงนี้เนาะงานเชิดชูเกียรติทหารกล้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้แหละวันที่สามเนาะแต่ว่าบามจุนบ่ได้มาถ่ายงานนะพี่น้องบ่กล้าถ่ายเนาะ ว่าเป็นสถานที่แบบ ศักดิ์สิทธิ์นะพี่น้องแล้วก็เป็นสถานที่มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเข้ามาร่วมงานอยู่ตรงนี้บ่าวคำจุนก็เลย บ่กล้าถ่ายพี่น้องก็เอาเป็นว่าชมวิวบริเวณแถวรอบๆเกาะพญาไทเกาะ อ่าราชวิถีเด้อพี่น้องเด้อเกาะพหลโยธินเนาะ ไปเดี๋ยวไปชมโซนนี้ก่อนแล้วค่อยไป อ่าเกาะราชวิถี เพิ่นมาถ่ายรูปกันหลายนะพี่น้อง อันนี้เป็นสถานีรถไฟเนาะ ถ้าว่าท่านผู้ชมจะมาโรงพยาบาลราชวิถีเนาะก็ให้มาลงอยู่ที่นี่ได้เลยพี่น้องสถานี อ่าอนุสาวรีย์เนาะ นี่เนาะพี่น้องงานเพิ่นก็ยังจัดอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ เริ่มเก็บทยอยแล้วเพราะว่าใกล้ถึงเวลาเพราะว่าเพิ่นจัดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสิบเอ็ด นาฬิกาเนาะของวันที่สามเด้อพี่น้องเด้ออันนี้บ่าวจุนถ่ายกับพอดีวันที่สามพอดีเลยนะ อัปเดตอ่าอนุสาวรีย์ล่าสุดพี่น้องเผื่อว่า เอฟ ซี อยากจะเห็น อ่าแถวบริเวณอนุสาวรีย์เป็นจังไดพี่น้องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนาะ นี่เนาะพี่น้องบริเวณเกาะพญาไทเพิ่นก็มีขายอาหารได้เดี๋ยวบอมจนพาลงไปชมสักนิดหนึ่งเนาะข้างในเนี่ยน่าจะ บ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเพราะเพิ่นเปิดเพลงนะเดี๋ยวบอมจนพาถ่ายตรงบริเวณนี้เด้อ ตรงโซนเสื้อผ้าเนาะ นี่บอกพี่น้องเพิ่นขายตลอดเวลานะทุกวันเลยตรงบริเวณนี้ เรียกได้ว่าเป็นจุด ตลาดก็ว่าได้เนาะแถวเกาะพญาไท เพิ่นก็จะ จัดงานตลอดนะตรงนี้ เทศกาลอาหาร นี่เนาะพี่น้องบริเวณนี้ ร้านค้าเต็มเลยนะมีหมดเลยเนาะรองเท้าเสื้อผงเสื้อผ้า ฝั่งด้านนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าด้านหลังก็จะเป็น อ่า ไปทางไหนล่ะไปทางนี้ได้บ่โอ้ได้เนาะ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารเด้อ ข้างหลังก็จะเป็นคิวรถตู้เนาะนี่ แต่ว่าเฮามาแต่เช้าเกินมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นยังบ่ทันเปิดร้านเลยร้านยังบ่ทันเปิดหมดเลย นี่เนาะมันจะมีร้านขายอาหารตรงนี้ แต่ว่าโซนเสื้อผ้านี่เพิ่นจะขายทุกวันเนาะสามารถแวะมาเลือกซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้คาเอ่อกาแฟร้านนั้นสามสิบบาทนะเห็นบ่พี่น้อง นี่เนาะ จะมี ขายมีทุกอย่างเลยอาหารทะเล ยำ นี่เนาะพี่น้องบรรยากาศล่าสุด อนุสาวรีย์เนาะ ไปเดี๋ยวไปเกาะ ราชวิถีต่อ ต้องกลับขึ้นไปข้างบนอีกนะ อันนี้เป็นป้ายรถเมล์เนาะผ่านแทบทุกสายเลย นี่เด้อพี่น้อง งานเพิ่น ก็จะขายอยู่ข้างหน้าแบบนี้แหละ บันไดฝั่งโน้นยังใช้งานบ่ได้พี่น้องบันไดเลื่อนต้องเดินขึ้นฝั่งนี้เอา ไปเดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนเลยพี่น้องเดี๋ยวไปต่อกันข้างบนเลย ไปนะพี่น้องตอนนี้บอมดุลก็กลับขึ้นมาข้างบนแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งมุมฝั่งนี้เพราะว่าสวยงามหลายฝั่งนี้นะ นี่เนาะ ไป เดี๋ยวเราลงฝั่งนี้เลยเด้อ อันนี้ลงไปก็จะเป็นเกาะราชวิถีเลยเนาะ ซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำหลายๆท่านมา อ่าแถว อนุสาวรีย์เนาะหาห้องน้ำบ่เห็นนี่เด้อพี่น้องเด้อห้องน้ำอยู่ซ้ายมือเนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำเก็บค่าบริการเด้อ คนละสามบาทเนาะ นี่เนาะพี่น้องห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้เด้อ เกาะราชวิถี เนาะคนละสามบาท มีอาบน้ำนำเนาะ อาบน้ำก็ได้ เกาะนี่ของขายหลายพี่น้องเกาะนี้ เนาะของขายหลายเกาะนี้มีมีหมดเลย นี่เนาะพี่น้องของฝากอนุสาวรีย์ แวะมาซื้อได้ตรงนี้ ร้านเพิ่น มีขนมหลายอย่างเลยนะ ฝั่งนั้นนี้เป็น อ่าก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิมพี่น้องทางเข้า โรงพยาบาลราชวิถีเนาะบ่าวคำจุนมากินตลอดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยพี่น้อง ไหหลายพร้อม ล้นชามเลย นี่เป็นร้านรองเท้าเนาะ วิคู่ละห้าสิบบาทนะพี่น้องเนาะ รองเท้าคู่ห้าสิบบาท เสื้อผ้าห้าสิบบาท กระเป๋าเนาะอันนี้เป็นกระเป๋า กระเป๋าห้าสิบเก้าบาททุกใบนะพี่น้อง โอ้ นี่เนาะกระเป๋ามันมีหลากหลายอย่างเลยพี่น้องห้าสิบบาท ลูกค้าเต็มเลยต่อแถว อันนี้กางเกงสองร้อยเนาะ ฝั่งนี้แบบเป็นโซนที่ขายของหลายนะพี่น้องเกาะอ่าราชวิถี ป่ะเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวจุนก็สิได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็พามาชม บรรยากาศก็อยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนาะพี่น้อง บ่าวจุนมาก็คือตอนเช้าวันที่สามเนาะก็ตรงกับวันเสาร์พอดีเนาะ กะคลิปนี้ก็สิได้จบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมเนาะสุดท้ายก็สบายดีสวัสดีครับ พ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อพี่น้องเด้อ